สวัสดีครับ สวัสดี FC นะครับผม สวัสดี ยามเช้าครับ วันนี้ก็ ไอ้ที่มี FC ให้คะแนนมานะครับผม ก็ได้ซื้อกล้วยมา ให้น้องช้างครับ คนละ2เครือนะครับ ตัวละ2เครือนะครับ ก็จะให้เขากิน แล้วก็ มียาด้วยครับผมใส่ยาให้เขากินด้วยครับ เก็บไว้นะครับกล้วยที่ยังไม่สุกนะครับ จะยวงจะยวง ตัวนี้ โก้ แกนไหม เอาเว้ย กูปะไปเปิดเลยกูเป็นมัน เดี๋ยวเนาะ เอ้ยเอาอบยาใช่ไหม ฮีฮีฮี ฮี แกนี่แกนี่ กัปตันเอากล้วยมาให้ช้างเร็ว
กูไปให้ช้างไป
เอากล้วยให้ช้างไป เร็ว
ไป
หยิบไปให้มันเลย อย่าไปโยนนะ มานี่ เอาส่งให้ช้าง ลงอย่าไปโยนส่งให้กับมือ เก็บ กลัวไหม เห็นน้องไหม เอ้ยหอม
เออ
หนูนั่งตรงนี้
พูดได้ว่า
หอมไอ้เจ้าไว้อัน ผิดห้าเจ้าไว้ห้า ไอ้วาเจียง ไอ้ออนไอ้วะไอ้ออนเจ้ อยู่ซ่าอยู่ซ่า อยู่ซ่าอยู่ อยู่ซ่าวะลุกขึ้นลุก ลุกเลยลุก เฮ้ยจีเลยเฮ้ยจีเฮ้ยจีอันโอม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 ดูคุณสจู เฮ้ยอันโอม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 ไป เออฮี โง่เลย หุดตัวนี้ หุดอันโอมหุดอันโอม หุดหุดหุด ป๊อบ ป๊อบป๊อบ เก็บเก็บดู ไอ้มักอันน่ามาเลือกเปียดสุด ลงมาแล้วยัง เก็บ
น้องหอมมา ไว้เอาน้องชายที่
2 4 6 8
หนาว
ไอ้มา คือมาเปียดเหมือนกัน
นี่เลยอันนี้ไอตัวยุ่งเลยเนา
เยอะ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 
เมียว
คนไหนเฮ้ย
เมียว บุดลอง
มุกลองมันไม่ขี้กระทายมุกลองกู เนาะ
ไปเรียน
ไฟเรื่องมาอีกไฟเรื่อง อยู่บน น้องเมนฮาโน
ครับแล้วก็ทุกที่นี่คือ ครับ
ยี่
ครับ ยัดเนาเนี่ยเลย
เดินแต่กล้วยเด้อสมุนในก็เด้อพี่ แกมวยมือนะ
ครับ
ยี่นี่กักกันเอาเนี่ย ครับ
วุ่นวุ่นครับ วุ่น
นี่อมยาไว้
เอาอายาละพุทธ
โอ้โหโอ้โหโอ้โหนี่ โอ้ยมัดไม่เฟียดมั้งป๊อบ ป๊อบ โอ้จูกันจูอัน เก็บเก็บ กันอุ้ม ดูเก็บมวยนี่เก็บ เก่งเก่งตบมือตบมือตบมือ
เยี่ยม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  หอม หอม
ตัวมันตัวลังอ่ะจริง
กระหอม กระหอม
กระตาเอามาให้ช้างเร็ว
เดี๋ยวกัน
แต่ว่าเรือเจียงในไม่ตู้ได้อันตอนนี้ ตู้มีกูทางตู้
เอาไปให้ช้างเร็วกัปตัน
นี่แกเจ๊ได้หอมแฮ่แฮ่
เอาไหนจานน้ำเอามือกลองชีวิตกล้วยกระจามือที่เอาไหนจานที่หนักมือตู้ เอาไอ้พืชเนาะ
เดี๋ยวจ้าเลย ปอดกบเลียด อย่างเก็บเม็ดเลย
โอ้ยคือโปงอยู่มัน
อันนู้ทำอะไรเยอะหอมนี่
ไม่ใช่
เราก่อนครับ เราก่อน หนู หอม หอมดื้อนะ เดี๋ยวพ่อตีนะหอม มานี่มา
ฮะ
อนุมาเร็วเอากล้วยให้ช้างเร็วมานี่ไหม มานี่อย่าจับมานี่มาดู มานี่ก่อน
ฮะ
นี่ มานี่เลยเอากล้วยให้ช้างเร็ว เอาไปให้ช้างถือไปให้ช้างจับดีๆ จับตรงนี้จับตรงนี้นี่ จับตรงนี้นี่ จับดีๆบอกว่าพ่อจะจับดีๆ จับตรงนี้นี่จับตรงนี้นี่ เอาไปให้ช้าง มาใกล้ๆ เก็บ มาใกล้ๆ เก็บ อย่าไปเล่นอย่าไปเล่นลูก
จับจับจับ
ฮะ ฮะ
อนุอย่าไปจับนะลูก
ฮะ
ไอ้ยาเซฟไอ้จีเซลนี่เซฟไอ้เกดนี่
ฮะ
เอ้ยลมมาไหมคันมาไหมนี่
ฮะ
คันมา นี่ไอ้จุดนี้ดูนี่อย่าจี้ อย่าไปจับนะลูกอย่าไปจับ ไปครับลูก อย่าไปจับ ไม่ก้อยมอนบูไม่ อย่าไปจับ เฮ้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  เอ้ย คือเต็มคือไม่เอ้ยอย่าไปจับลูกอย่าไปจับ
จูนไปไอ้โดดเฮ้ย
ไอ้ยาเซมไอ้จีอะนุ อีมุนไอ้จีนั่นแหละ อย่าไปจับลูก สวัสดีครับมาเร็วครับ ครับมาเร็ว
แม่
นู่น อย่า บอกว่าอย่าไป ไม่เอ้ยคือ อย่าไป มา เก็บ นี่ โอ้นี่ นี่ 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 โอ้ย โอ้ยมวยตีไหม นี่ นี่
ฮะ
ลงมา
เก่งของจามา
เคาะเคาะเคาะ
อาตาเนาะ
เคาะ
อาตาเนาะ
เคาะ
เนาะ
เคาะ
อาตาเนาะเนาะ
เคาะอีก
อาตากินข้าวอีก ข้าวมันยังไม่หมดเลยนี่เอา
เก็บเก็บเก็บ เก็บไปสิ นี่ นี่ นี่
ดูตาเยอะ
นี่ นี่นี่ นี่ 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 นี่
นั่นไงปีบใหญ่นะ
นี่ เก็บมาเก็บมา ลงมาเก็บมวย เก็บลงมา ดู เก็บเก็บ เก็บเก็บมา เก็บมาเก็บ เก็บมวย นี่เก็บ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  ลงแล้วเก็บ ตา เก็บ นี่เก็บ เก็บมวยเก็บเก็บ อะไรกันเก็บเก็บมา เก็บตัวมา
เก็บคนด้วย เก็บคน
ให้เป็นอาจารย์เนี่ย ให้เป็นอาจารย์ไหม
เก็บคน เก็บคน ไปเลย
ก็ขอฝากด้วยครับผมฝากช่องพลายเสาร์ 5นะครับผม วันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับผมสำหรับให้คะแนนน้องช้างและควานนะครับ แล้วก็ได้ซื้อกล้วยมาให้น้องช้างด้วยก็ใส่ยาไว้ให้เขาด้วยนะครับผม ก็คนละสองเครือ เยอะ อยู่ครับผมแต่ก็มันยังไม่สุกครับก็เลยเก็บไว้ให้เขาใส่ยาให้เขากินด้วยครับ ก็ฝากด้วยครับผมฝาก FC ครับผม ช่วยติดตามด้วยครับผม ช่วยให้ เป็นกำลังใจให้น้องเสาร์ 5นะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ฝึกการทบทวนนะครับผมในการตีกลองตี แบบ นวดให้คนนะครับผมก็ เพราะว่าห่างไกลมาหลายเดือนนะครับมันยังไม่ได้ทำอะไร <laughs> ก็เลย ฝึกไว้ ทบทวนให้เขาจำนะครับผม สำหรับน้องเสาร์ 5นะครับ ก็ ขอขอบคุณนะครับผมที่เป็นกำลังใจให้มาตลอดนะครับผมสำหรับ FC แล้วก็ คนที่คอมเมนต์นะครับที่ติดตามและ ให้คะแนนน้องช้างนะครับขอขอบคุณนะครับผมจากควานอุ้ยนะครับ แล้ว ส่วนที่เหลือก็จะได้ ไปช่วยสมทบ ที่ผมซื้อหญ้านะครับผมก็ ไว้เก็บไว้ให้กินฤดูแล้งนะครับผมก็ เดี๋ยวผมจะลงคลิปให้นะครับเพราะว่ายังไม่มีเวลานะครับ ก็ฝากด้วยนะครับผม25ขอบคุณครับมาเร็วลูกขอบคุณครับเร็ว ครับก่อน ดังๆเสียง ครับ แม่เบียดมาหันหัวมาหันหัวมาหันหัวมาเร็วหันหัวมา หันหัวมา หัวมา ขอบคุณครับดีๆครับ ขอบคุณครับ